สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป่ายซีรีลัตมิสแกรนด์มาสเตอร์ วันนี้นะคะ เรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อู้งานไปเที่ยว
mission mission นะคะ ในการไปส่งรถที่ไหนจุดๆๆอ่าไม่บอก
หลักๆคือไปเที่ยว
แต่หลักๆคือไปเที่ยวค่ะ กับทีมนะคะ Mazda Lady
ดูดูดูเขาหล่อเราดูดูดู
นี่นะคะเขารอเราวันนี้นะคะก็มากับธีมนะคะ ยีนนะคะ เสื้อยีนกางเกงยีนนะคะอ่าแต่ก่อนไปนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวรถเซลล์กันก่อนนะคะ นี่ก็คือรถที่เราจะเอาไปนะคะสองคันนะคะคันนี้ห้าประตูนะคะมาด้าสองนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นสี่ประตูนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเรามารีวิวสภาพรถของเซลล์กันก่อนค่ะ อันนี้นะคะเป็นรถ top sales ของ PIJITPHET นะนี่ขี้นกค่ะไม่ล้างเออ
มันเป็นลายกราฟิก
มันเป็นลายนะคะ เขาเรียกว่าเป็น signature เราไปดูข้างในรถไหม ไม่ต้องใช่ไหมโอเค
ขนาดข้างนอกก็
อันนี้แค่ข้างนอกนะคะ อันนี้อีกคนหนึ่งค่ะ
เอออันนี้ก็ดูเรียบร้อยหน่อย
อันนี้ก็จะเรียบร้อยนิดนึงนะคะ สีประตูสีน้ำตาลไทเทเนียม โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับเซลล์ของเรากันดีกว่าค่ะ มากันเลย อ่า มากันแล้วนะคะ นี่เป็นทีมงานของเรานะคะ ที่จะ เอ่อ ไปไหนวะ
ไปไหนก็ไป
ไปจุดๆๆที่แจ้งไปเมื่อสักครู่
อะไรบีบอะไรอ๋อเปิดไมค์
เปิดไหม
ไม่จริงๆคลิปนี้นะคะ
เออ
จะเป็นเบื้องหลังของพวกเราเวลาส่งมอบต่างสถานที่นะคะ ว่าแบบจริงๆทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเตรียมยังไงเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นไง เพราะปกติก็จะเห็นใน part แบบว่าอธิบายส่งมอบอ่าแล้ววันนี้ก็เลิกงามยามดีว่างพร้อมกัน
ใช่
แนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะ คนแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ
ค่ะพิมพ์ริพายไม่ใช่นะคะไม่ใช่พิมพ์ริพายน้องพิมพ์นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ออฟฟี่ค่ะ
นี่เจ้าป้าแห่งทีมนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็พี่เจเอ๋ค่ะ
น้องชมพู่นะคะ อีฟี่ค่ะ
จ้าอีฟนะคะ ส่วนปายนะคะ
อ่า
ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ
อันนี้นะคะทำเป็นเสียงเบาเดี๋ยวดูเบื้องหลังนะคะ ตลาดแตกว่า
โอ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เค โอเคค่ะ
อ่าหลังจากที่เราทีนี้แวะทานข้าวกันนะคะแล้วก็เออตอนนี้ก็ on the way ค่ะตอนนี้ก็ไปกับรถสไลด์รถสไลด์เหมือนจะนำเราไปหน่อยหนึ่งเพราะเราหิวข้าวไม่ทานข้าวเช้าเลย relax แล้วกันเนอะแล้วก็คุยเกี่ยวในเรื่องของ part ของอาชีพดีกว่าบางคนยังไม่เคยซื้อรถเลยแล้วแบบอยากรู้ว่าตัวเองทำอาชีพนี้นี่นี่เนี่ยใช้เอกสารอะไรยากไหม ซื้อได้จริงไหมนี่นะคะ ในการเตรียมความพร้อมดีกว่าสำหรับคนอาจจะเป็นรถคันแรกหลายๆคนของพี่เจนะคะ ก็อาจจะเป็นอาชีพนักศึกษาดีกว่าเนาะที่ที่เคยลงไปเกี่ยวกับรีวิวนะคะแล้วก็สามารถซื้อรถได้จริงไหมซื้อรถได้จริงนะคะ เพราะว่าลูกค้าพี่เจก็ศูนย์อยู่ตรงข้ามมหาลัยนะคะ ก็เป็นน้องๆนักศึกษาหลายคนที่มาซื้อนะคะ ก็ใช้อาชีพไหนล่ะบางคนถามก็จะเป็นอาชีพของคุณแม่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่นี่แหละที่เป็น back ให้เรานะคะ ส่วนเราก็ใสๆแล้วมีประวัติเนาะก็ใช้แค่บัตรประชาชนนะคะ บัตรนักศึกษา statement statement นี่ไม่มีเดินบัญชีนี่แหละ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ตามหลักของตัวเอกสารปกติ แล้วก็จะเป็น back นะคะก็คือใช้อาชีพคุณพ่อก็เอกสารคุณพ่อนะคะในการทำงานใช้อาชีพคุณแม่ก็เป็นเอกสารคุณแม่นะคะเพราะคนที่ซื้อรถหรือผ่อนผ่อนค่างวดเราเนี่ยเขาก็รู้แล้วเป็นผู้ปกครองนะคะ และที่สำคัญคือน้องๆเนี่ยต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ถึงจะมีการทำธุรกรรมนะคะ นิติกรรมทางเกี่ยวกับซื้อขายแบบนี้ได้นะคะ พอช่วงวัยเรียนเนี่ยปี สอง ปี สามเนี่ยจบมาก็คือจะเป็นคนผ่อนแล้วล่ะอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เออจบไปเธอก็ดูแลตัวเอง ฉันก็จะออกช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นให้น้องดูแลกันไปแบบเนี้ยค่ะ ซื้อได้จริงนะคะ ในส่วนของเอกสารหรือยังไงก็สามารถ inbox ถามได้นะคะในส่วนของออฟก็เป็นอาชีพอะไรบ้างคะ
อ่าของพี่ออฟนะคะที่เจอบ่อยๆ ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นโปรที่มาแรงสุดๆนะคะ จะเป็นโปรข้าราชการค่ะ โปรข้าราชการหรือโปรบุคลากรทางการแพทย์นะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะอ่าตัวนี้ค่ะ พิเศษที่สุดก็คือ ตอนนี้ที่ทักมาคือโปรฟรีดาวน์นั่นเองนะคะข้าราชการหรือบุคลากรการแพทย์ค่ะ บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ดอกเบี้ยถูกมากๆด้วยนะคะ เงื่อนไขพิเศษขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็คือถ้าจะฟรีดาวน์ได้เนี่ยหนึ่งมีประวัติการผ่อน แล้วก็ประวัติเครดิตของลูกค้าอ่ะเขาเรียกว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ อาจจะมีในส่วนของการผ่อนชำระอะไรมาก่อน อย่างเงี้ยค่ะ ให้ทางไฟแนนซ์เขาเห็นว่าเรามีการชำระที่ดีนะคะ ก็จะผ่านง่ายค่ะ การพิจารณาในส่วนของเขาเรียกว่าการจัดไฟแนนซ์เนาะจะเป็นทางเซลล์ที่ดูแลให้เบื้องต้นนะคะ อันนี้จะเป็นเพียงแค่เบื้องต้น แต่พวกเราค่ะก็จะทำให้ลูกค้าผ่านง่ายที่สุดนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ
ในส่วนของปายนะคะ ก็จะเป็นสำหรับอาชีพพนักงานบริษัทเนาะก็จะคล้ายๆกันค่ะกับข้าราชการหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ แต่ว่าเพียงแค่ลูกค้าค่ะ มีโค้ดเงินเดือนอ่าผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ตัวนี้ก็สามารถออกรถได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยถูกเหมือนกันสำหรับใช้เงินดาวน์ประมาณหลักหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกินหนึ่งแสนบาทก็จะใช้เป็นเรทดอกเบี้ยที่ถูกกว่าปกตินะคะ แล้วก็อย่างมีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนเพื่อยืนยันเนาะก็สามารถออกรถได้จริงค่ะ โอเค ถัดไปค่ะพี่ชม
ค่ะของชมนะคะก็ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นอ่าแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาชีพนี้ก็ค่อนข้างฮิตมากๆเลยนะคะที่แบบว่าใครๆก็ขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าสมมติถ้าเราแบบมีอาชีพประจำของเราอยู่แล้วก็สามารถเอามาควบคู่ได้นะคะมันก็จะแบบผ่านได้เร็วด้วยแล้วก็อาชีพออนไลน์อะค่ะในในการใช้ยื่นเอกสารนะคะก็มีในส่วนของหน้าเพจที่ชัดเจนนะคะหรือว่าเราจะมีขายที่ Shopee อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีหลักฐาน หรือว่ามีการสต็อกของที่แน่น แล้วก็ในส่วนของพวกเอกสารการสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ชัดเจน แล้วก็รวมกับในส่วนของการเดินบัญชีที่ค่อนข้างที่จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะทำการยื่นเรื่องนี้ได้เช่นกันอืมใช่ค่ะ
ขอถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอาชีพหลักของผมนี่เป็นนายกแล้วอาชีพรองผมขายออนไลน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่า อันนี้อันนี้คือเป็นแบบว่า
<laughs> เอ๊ะ
อาจจะต้องใช้อาชีพออนไลน์เป็นหลักนะคะ
เอ๊ะ
เพราะว่าอาชีพอ่า อ่านายกเทศบาลนะคะ อาจจะอ่า <laughs> อาจจะมีภาระเยอะค่ะอะไรอย่างนี้
ทำไมไม่กล้าเล่นเนอะ พูดก็พูดไม่สุดอ่ะ
อ้าว คุณพูดอย่างเงี้ย คุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปหนึ่งอย่าง คุณรู้ไหม
อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่บ้านลูกค้านะคะ จังหวัดอะไรอ่ะ
ไปเลย
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย อะไรวะเนี่ย
ไปกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมเอกสารกัน ตอนนี้นะคะเราถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ก็กำลังจะสไลด์ออนลงนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ก็เจก็จะเตรียมเอกสารนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเช็ครอบรถค่ะ กับความละเอียดแล้วก็แล้วก็ดูเรื่องเอกสารด้วยมาถึงระยะทางก็ก็ขับขับกันตามกันมาค่ะ ไม่ได้ไม่นำกัน แต่วันนี้รถอ้อยเยอะมากนะคะ แล้วก็มีอุบัติเหตุด้วยก็เลยใช้ระยะเวลาเดินทางนานกว่าปกติค่ะอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ดูวิธีการก็คือก็จะเป็นอธิบายการส่งมอบนั่นแหละ อาจจะแบบเป็นเร็วๆไปเลยอะหรือว่าเดี๋ยวลองดูลูกค้าว่าสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมนะคะ
เยี่ยวใส่ขึ้นแต่มาดมแล้วเพิ่นจะเยี่ยว
<laughs>
อันนี้คืออะไรครับ
คมหกดีค่ะ เดี๋ยว โอ้ยลูกค้าก่อน
อันนี้คือแถมให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือเลือกแบบได้ไหม
เลือกได้นี่ลูกค้าเลือกเอง นี่สีเดียวกับคอนโซลเลยเธอดูสิ นี่สีเดียวกันเลย รู้รู้ ค่ะ ตอนนี้เราส่งมอบรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งลูกค้าแนะนำมาว่าเป็นถนนลอยฟ้า ใช่ไหมถนนลอยฟ้านะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ ตอนแรกชื่อก็งงๆ ถนนลอยฟ้าไปทำไมถนน พอเปิด search Google เท่านั้นแหละค่ะ Let's go เลยค่ะ ถนนลอยฟ้า ตอนนี้นะคะเราเสร็จภารกิจแล้วค่ะ เราก็มาหาล้อนะคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ถนนลอยฟ้าค่ะ
อ่าท่องมาอย่างดีมากค่ะ
เออ เมื่อกี้ยังสะพานลอยฟ้าอยู่เลยก่อน
ป้าอย่าแกล้งป้า <laughs> ก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยมากนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาต้องมานะคะ search เลยค่ะ Google นะคะ ถนนลอยฟ้านะคะ Unseen Thailand อาจารย์กูว่าสวยนี่ของจริงสวยมากแบบเหมือนบ้านนอกเข้าเมืองอุ้ยสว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 ยไปหมดเลยนะคะ
เอออยู่แถวบ้านไม่มีไง
จริง
บรรยากาศก็สวยอากาศก็ดีค่ะและที่สำคัญไม่ได้แบบเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ
ๆใช่ อากาศดีเย็นนะคะ อ่า ใช่ แต่ว่าจริงๆ
ไม่เพราะว่าไม่มีอะไรให้ซื้อ
ไม่จริงๆเนี่ยขึ้นมามีจุดเหมือนกับว่าเป็นร้านค้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เหมือนกับอาจจะช่วยสถานการณ์ตอนนี้เลยไม่ได้เปิด
อืม
ไม่ก็อาจเราอาจจะมาเย็นก็ได้ห้าโมงแล้ว
เออเราก็ไม่รู้นะคะ ก็ลองดูแต่ว่าได้ภาพสวยๆ หลายๆช็อตแน่นอนอ่ะฝากไว้หน่อยนะคะ
ใช่
ก็ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ ยินดีสอบถามได้เพจกลางนะคะ เพจไหนคะ
เขตกลาง
มาสด้า PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ
ค่ะเป็น Official นะคะ หรือจะเป็น Direct นะคะ หาพวกเราได้เลยนะคะอ่ะน้องพิมพ์ค่ะ
Mazda Lady ขอนแก่นนะคะหรือจะทักหาเรา
อ่าเบอร์โทร
หรือว่าจะติดต่อมาที่เราโดยตรงนะคะ ของพิมพ์จะเป็น ไลน์ ไอ ดี S U N A P A P I M นะคะ หรือจะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ ค่ะ
ค่ะ อีฟนะคะ ฝากด้วยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สาม นะคะ เก้า สอง เก้า หก ค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ หนึ่ง สอง สาม underscore ตัว A แล้วก็ตัว E แล้วก็ตัว F นะคะ
ค่ะสำหรับปายนะคะไลน์นะคะ P A Y สองเก้าหนึ่งสองสามแปดเบอร์โทรศูนย์เก้าห้าหกห้าสามสี่แปดเจ็ดเจ็ดค่ะ
ค่ะ พี่เจก็ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า หนึ่ง นะคะ ไลน์ ดีจ๊ะเอมีนะคะ J A A M E Y M E E ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พี่ออฟฟี่นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่อ่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ หก สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ ออฟฟี่ สิบ เอ็ม เก้า จำง่ายง่ายค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ ประจำเพจ Mazda Happiness นะคะ ชมพู่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หก ค่ะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ J I E D O I C H O M นะคะ จิโดยชมพู่ค่ะ
จิโด
<laughs> ถ้าอยากได้รถนะคะ ทักมาหาสาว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 น่ารักน่ารักทุกคนยินดีบริการค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ แล้วก็สวิตไม้แน่นอนค่ะ ยินดีส่งทุกที่นะคะ อ่ะด้านล่างนะคะ ก็ยินดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาที่เลาะต่อ
โอเค
ค่ะ
รอต่อ
รอต่อ
ห้าโมงแล้วนะคะ
ดูเวลาด้วยแม่
ห้าโมงเย็นเอง
ไม่นี่ทางผ่านตรงนี้มันมีจุด
ไม่เรากลับทาง
ไม่ตรงร้านนั้นไง
อ๋อ โอเค
โอ้ยอย่าอย่าตีกันดิอายเขา เออ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ไป
เดี๋ยวพวกเรา
ไปแล้ว
ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ค่ะ
ย